สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้เรามาดูรังผึ้งหลังนี้ครับ นี่ก็เป็นผึ้งข้ามปีครับเข้าอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วครับหลังนี้ เดี๋ยวเราทำการเปิดลุ้นด้านในครับว่าจะมีน้ำผึ้งหรือไม่ เดี๋ยวก็พ่นควันก้นครับก่อนเปิดก็ต้องพ่นควันก้น พ่นควันได้เยอะเลยครับเพื่อลดความดุของผึ้งนะครับ นี่ครับ รังถือว่าเป็นรังขนาดกลางครับรังผึ้งหลังนี้หัวน้ำก็ปิดตาสวยเลยครับด้านใน นี่ครับ มีน้ำผึ้งถูกลอดถูกรวงเลยครับแล้วก็แผ่นในก็ปิดตาเลยครับ นี่ครับรวงสวยๆขาวๆเลยครับ เดี๋ยวเราทำการจับกันเลยครับรังผึ้งลักษณะแบบนี้เราก็สามารถจับได้เลยครับ ชิ้นที่หนึ่งครับเราจะตัดจากด้านหน้าเข้าไปด้านในเลยครับ นี่ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่หนึ่งมีน้ำผึ้งเลยครับแต่ยังไม่ปิดตาที่ นี่ชิ้นนี้ก็แบ่งครึ่งครับ นี่ ส่วนนี้กับส่วนนี้มันติดกันเราแบ่งครึ่งเอาออกมาทีละชิ้นครับ นี่ครับปิดตาข้าวสวยเลยครับ แผ่นด้านในจะปิดตาเข้าไปเรื่อยครับ ชั้นนี้ครับชั้นนี้ก็ตัดออกมาเลยครับ นี่ครับ ปิดตาข้าวสวยเลยครับ นี่ก็เป็นชิ้นเดียวครับต้องแบ่งครึ่งเหมือนกัน พ่นควันนิดครับ ตัวมันไม่ไขออกมา ต้องใช้ควันช่วยครับ ตัดหัวน้ำครับ นี่ครับหลุดมาเร็วครับปิดตาสวยๆขาวๆครับ ชิ้นต่อไปด้านหน้าครับ ปิดตาเหมือนกันครับข้าวสวยครับปิดตาข้าวสวยเลย ชิ้นต่อไปครับแบ่งครึ่งครับ แล้วก็ตัดออกมาเลยครับ หลุดมาเร็วครับข้าวสวยครับนี่ครับ น้ำผึ้งถังรังถังทุกแผ่นเลยครับไม่มีตัวอ่อนเลยครับแผ่นนี้รังนี้ แบ่งครึ่งด้านหน้าครับ ตัดหัวน้ำครับ มันติดกันครับนี่มันติดกัน ออกมาแล้วครับ น้ำผึ้งทั้งหมดเลยครับ ขาวๆสวยๆเลยเหนียวเลยครับน้ำผึ้ง ตัดครึ่งล้างครับ นี่ครึ่งล้างแผ่นนี้ก็น้ำผึ้งทั้งหมดครับนี่ครับ นักชึกเลยครับน้ำผึ้งแต่ยังไม่ทันปิดตาที่แต่ก็น้ำผึ้งทั้งแผ่นเหมือนกันครับ แบ่งครึ่งครับ พ่นควันนิดครับตัวมีโอ ถ้าตอนตัดตัวผึ้งมีโอเราต้องใช้วิธีการพ่นควันช่วยครับ พ่นควันแล้วก็ตัดได้เลยครับ นี่ครับขาวๆสวยๆครับน้ำผึ้ง ตัดแบ่งครึ่งครับ ตัดตัวอ่อนครับ นี่เป็นตัวอ่อนครับ ตัวอ่อนก็แย่ไว้อีกหนึ่งโคมครับ แบ่งครึ่งครับ ก็ตัดหัวน้ำครับ มันทำตัดยากครับเช่นหลังนี้ หลุดมาเร็วครับ นี่หัวน้ำถังก้อนเลยครับ ตัดหัวน้ำครับ หลุดมาเร็วครับ จะตัดก้อนนี้ออกมาก้อนครับพ่นควันนิดครับ หลุดมาเร็วครับมันลายชิ้นลายอันติดกันเป็นก้อนเดียวเลยครับอันนี้ ทำการแบ่งครึ่งครับ ตัดตัวอ่อนครับ นี่ตัวอ่อนผึ้งครับสวยๆครับตัวอ่อน ตัดหัวน้ำครับ นี่ครับหัวน้ำด้านในหัวน้ำมีขายใหญ่เลยครับเพราะมันมีตัวอ่อนปุ้นอยู่ครับ ทำการแบ่งครึ่งครับ ตัดตัวอ่อนครับ นี่ครับตัวอ่อนสวยๆ ตัดหัวน้ำครับ แบ่งครึ่งครับ นี่ตัวอ่อนครับ ตัดหัวหนามครับ ออกมาแล้วครับหัวหนาม ตัดหัวหนามด้านในครับ ตัดตัวอ่อนออกก่อนครับ นี่ครับหัวหนาม นี่หัวหนามทั้งก้อนเลยครับก้อนนี้ นี่ครับ ขาวๆ สวยๆ ครับ หัวหนาม ตัดแผ่นในครับ พ่นควันนิดครับ ตัดยะ มันมีตัวมีออก แผ่นในก็เป็นหัวหนามทั้งหมดเลยครับ ครับ ออกมาแล้วครับ หัวหนามทั้งหมดเลย นี่ครับ หนามทั้งผึ้งทั้งก้อนครับ นี่ครับ ส่วนที่เราไว้ผึ้งของเราอยู่ต่อครับ ก็มีประมาณสักสามชิ้นนะครับ สามชิ้น เราไว้ผึ้งของเราอยู่ต่อครับ เราจะไม่เอามาหมด เพื่อป้องกันไม่ให้ผึ้งของเราหนีรังครับ วิธีการจับผึ้งรังนี้เราก็พามารับชมเพียงเท่านี้ครับ วิธีการจับผึ้งโพรงไทยรังผึ้งข้ามปีครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ตัดเสร็จแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมครับ ผูกเชือกหนึ่งเส้นครับ เรียบร้อยครับ วิธีการจับผึ้งรังนี้